สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งหนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับ Anime ดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ใน อี พี ที่ สิบหกกันเองก็เมื่อหลังจาก อี พี ที่แล้วเนาะก็จบซีซั่นหนึ่งไปแล้วเนาะก็จบไปด้วยความแบบโศกเศร้าเนาะเพราะพ่อแม่ของอาฝั่งหลานเกอนี่ตายเลย
ก็สูญเสียไปเลย
เออถูกไอ้พวกเผ่ามารสวรรค์เนาะมันแบบว่าตื่นขึ้นมา แล้วก็จะมาตามล่าไอ้ไข่มุกอัศจรรย์เนี่ยแหละเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อผมกับ Reaction ของตัวในเรื่องนี้ใน อี พี ที่ สิบหก นะครับ
นี่ก็คือไข่มุกอัศจรรย์ ที่นี่ที่ไหน คิดว่าข้ารู้เลย ไข่มุกอัศจรรย์นี่ประหลาดนะ
มีคู่ไร้เทียมทาน ชะตาเชื่อมประสาน
คนพูด
บรรพบุรุษอาณาจักรมนตราฝ่าชู
ฝ่าชู
หลานโฉ
หลานโฉ
ตำราพยากรณ์กล่าวไว้
ก็คือบรรพบุรุษสองฝั่ง
คู่เก่าป่ะ
เออเพราะว่าหลานกับ
มนุษย์
เออเหมือนกัน
ไม่อาจต้านทานมหากลียุคได้ข้าสองคนต้องเห็นแก่ตัวอย่างไม่มีทางเลือกไข่มุกอัศจรรย์จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อคนของทั้งสองเผ่าสัมผัสมันพร้อมกัน
อ๋อ
มีคู่ไร้เทียมทานชะตาเชื่อมประสาน
เนี่ยหลายทาง
คุมได้กี่ธาตุวะนะ
เออเยอะมากเลยกี่นะ
เจ็ดธาตุ
อัศจรรย์คือชาปนพลังแรกของใต้หล้าหากคนรุ่นหลังได้ไป จะต้องสืบทอดปณิธานของพวกข้า
อ่า
ก็เลยต้องใช้สองคน
เพื่อปกป้องทั้งสองเผ่า
ในไข่มุกอัศจรรย์นี้หนึ่งวันเหมือนสามวันลึกล้ำไม่รู้จบหากวันใดคนเผ่าข้ารวบรวมไข่มุกเจ็ดเทวาได้วันนั้นจะต้องเป็นวันรุ่งโรจน์ของเผ่าข้าข้า ฟาชู
ข้า หลานฉง
ขอใช้ เลือดของเราสองเป็นเครื่องเส้นไหว้ ขอใช้อายุไขข้อแรกประสานไข่มุกอัศจรรย์โลกแห่งจิตปีศาจขอให้เผ่าของข้าอยู่ยงคงกระพัน หมื่นปีไม่สลาย ขอให้เผ่าของข้า อยู่ยงคงกระพันหมื่นปีไม่สลาย
สังเวยเลือดนั่นเอง
ได้รู้เรื่องเยอะขึ้น
เออ
ที่แท้เรา ก็แบกภาระอันหนักอึ้ง
อืม
ตบะระดับเจ็ดแล้ว
ระดับเจ็ดแล้วอะ
ข้าก็เหมือนกัน พวกเราทำได้
ส่งไข่มุกอัศจรรย์มา
แม้ต้องสละชีวิตก็ต้องปกป้องไข่มุกอัศจรรย์ ย่า ท่านพ่อ
ลาก่อน
ไม่นะ ท่านพ่อ ปล่อยข้า
ไปซะไปจากที่นี่ ไม่ประมาณตนเลย
จะตาเชื่อมประสาน ไม่ มีคู่ไร้เทียมทาน
อื้อหือ
พังหมด
พังจริงอ่ะ ตอนนี้กลับมาดูแล้ว เออผู้โสใครวะเนี่ย
อยู่วะ
ผู้อาวุโสใหญ่
เจ้ากลับมาทำไมกัน
ผู้อาวุโสใหญ่ท่านพ่อท่านแม่
ใช่แล้วเพื่อความเงียบสงบ ข้าได้ประกาศไปว่าพวกเขาไปรักษาตัว เจ้าที่อยู่ในเหตุการณ์ น่าจะรู้สถานการณ์ของพวกเขาดี
ท่านหมายความว่าพวกเขา พวกเขาจากไปแล้วเหรอ
วันนั้น เทพมารไม่ได้บุกมาแค่คนเดียว แต่มีถึงสองคนเช่นนั้นก็ขอเชิญเลย
โหมันชิลจัดเลยวะ
นั่งเฉย
เออ โอ้โห
หลังจากที่ข้าถูกจับมาที่นี่และสู้กันพักใหญ่ จนสุดท้ายก็ไล่เขาไปได้ แต่กว่าข้าจะไปถึงเรื่องก็เกิดขึ้นแล้ว เพื่อความเงียบสงบ ข้าจึงต้องประกาศออกไปเช่นนี้ภายในสามปีเมืองสายฟ้ายังมีข้าอยู่ แต่หลังจากสามปีนี้ข้าจะประกาศเรื่องที่พวกเขาจากไป ถึงเวลานั้น เจ้าต้องกลับมารับตำแหน่งเจ้าเมืองสายฟ้า
สามปี
เพราะข้า เป็นเพราะข้า ข้าทำให้พวกเขาเดือดร้อน ถ้าข้าไม่ได้ไข่มุกอัศจรรย์มา เผ่ามารก็จะไม่มา พวกเขาก็จะไม่ตาย
พอที โทษตัวเองแล้วได้อะไรคิดว่าโทษตัวเองอยู่ตรงนี้แล้วพวกเขาจะกลับมาเหรอ เป็นถึงลูกชายกษัตริย์แท้ๆสิ่งที่เจ้าควรทำตอนนี้คือคิดว่าจะสืบต่อปณิธานของพ่อยังไง จะปกป้องบ้านเมืองนี้ยังไง พวกเจ้าเคยคิดบ้างไหม ว่าเหตุใดเผ่ามารถึงไม่ฆ่าล้างบางพวกเรา หากเผ่ามารต้องการจะทำจริงๆต่อให้ข้าสู้ยิบตาก็ต้านพวกเขาไม่ได้เมืองสายฟ้าเนี่ย จะมีสักกี่คนที่รอด ที่พวกเขาไม่ทำแบบนี้ก็เพราะเราอ่อนแอเกินไปอ่อนแอถึงขนาดที่พวกเขาไม่เห็นเราเป็นศัตรูแต่ว่าเห็นเป็นเพียงแค่มดปลวก
แล้วเหตุใดพวกเขาถึงสนใจไข่มุกอัศจรรย์
โอ้โหเห็นภาพเลย
มีบางเรื่อง ที่ต้องบอกกับพวกเจ้าแล้ว ในฐานะที่พวกเจ้าเป็นผู้สืบทอดไข่มุกอัศจรรย์จำเป็นต้องรู้เรื่องของความลับอันน่าสะพรึง ที่ส่งผลต่อชะตาชีวิตของมนุษย์
หรือจะเป็นไข่มุกเจ็ดเทวา ตอนตบะถึงระดับเจ็ดเราเห็นภาพมายาบางอย่าง ได้ยินเสียงภาวนาของฝ่าชูและหลานฉงบรรพบุรุษของสองอาณาจักร อาวุโสใหญ่ไข่มุกเจ็ดเทวามีความลับอะไร
ไข่มุกเจ็ดเทวาเป็นแผนการใหญ่ เป็นปมเงื่อนสุดท้ายที่มนุษย์เราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปและสามารถต่อกรกับเจ็ดมหาสมุทรหกอาณาจักรได้ในอนาคต เดิมทีตำราพยากรณ์ของอาณาจักรมนตราทำนายถึงหายนะไว้ต่อมาบรรพบุรุษเทียนศิลป์ผู้ควบคุมตำราพยากรณ์หายสาบสูญการสาบสูญของเขาไม่ใช่การจากไปด้วยตัวเอง แต่เป็นเพราะเขาได้บิดเบือนคำทำนาย เกี่ยวกับหายนะในครั้งนั้นต่างหาก
อาณาจักรมนตราเคารพระเบียบและคำมั่นสัญญาอย่าบอกนะว่า
มหากาลียุคมาถึงดาวมารอสูรตก มีเพียงการใช้หัวใจศักดิ์สิทธิ์เจ็ดดวงของมนุษย์เป็นฐานเพื่อล้อมเจ็ดเวสสัตราเท่านั้นถึงจะมีหวัง มหากาลียุคที่ตำราพยากรณ์ทำนายไว้เกิดขึ้นจริงประโยคที่ว่าต้องใช้หัวใจศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์เจ็ดดวงเป็นฐานนี้ที่ถูกบิดเบือน
งั้นประโยคเดิมคือ
ต้องใช้หัวใจจอมปีศาจและจอมภูตเป็นฐาน
ว่าไงนะ
บรรพบุรุษทั้งเจ็ดของชาวมนุษย์ ใช้เวลาวันเดียวก็คิดแผนการไข่มุกเจ็ดเทวาขึ้นมาได้ เพื่อจะบิดเบือนคำทำนายนี้ บรรพบุรุษเทียนสิงได้เสียสละอย่างใหญ่หลวงเพื่อให้เผ่าปีศาจและภูตเชื่ออย่างสนิทใจ เหล่าบรรพชนอาสาสละชีวิตเพื่อล้อมเจ็ดเวสสัตรา เงื่อนไขที่พวกเขาแลกมาก็คือให้เผ่าปีศาจกับเผ่าภูตรับปากว่าเมื่อมหากาลียุคมาถึงแล้ว มนุษย์จะได้เป็นส่วนหนึ่งในใจกลางการคุ้มกันของไข่มุกเจ็ดเทวา และ หลังจากมหากาลียุคผ่านไปจะช่วยเราสร้างโลกขึ้นมาใหม่อีก ดังนั้น ตอนนี้พวกเจ้าน่าจะเข้าใจถึงการสร้างไข่มุกเจ็ดเทวาแล้วว่า แท้จริงคือ หัวใจบรรพบุรุษทั้งเจ็ดของเราเอง แต่ที่เผ่าปีศาจและภูตไม่รู้ก็คือ นี่เป็นการแก้แค้นครั้งใหญ่ที่สุดที่บรรพชนทั้งเจ็ดเตรียมไว้หากว่าอิงตามคำทำนายการใช้หัวใจปีศาจและภูตสร้างไข่มุกเจ็ดเทวาอาจต้านทานมหากาลียุคได้ แต่ไข่มุกเจ็ดเทวาที่หลอมขึ้นจากหัวใจศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์มันอ่อนแอกว่ามาก ทำให้มหากาลียุคนี้กลายเป็นหายนะสำหรับเผ่าปีศาจและภูตอย่างแท้จริงแล้วก็เป็นโอกาสที่มนุษย์จะได้ลุกฮืออีกครั้ง พวกเจ้าคงเข้าใจแล้ว ผู้ถูกไข่มุกอัศจรรย์เลือกคืออะไร
ผู้อาวุโสใหญ่
ตอนนี้ ไข่มุกเจ็ดเทวาเกิดขึ้นแล้วเป็นสัญญาณที่บอกว่าความรุ่งโรจน์ของมนุษย์ใกล้เข้ามาแล้วล่ะ
ผู้อาวุโสใหญ่ งั้นตอนนี้พวกเราควรทำอะไร
ข้าอยากให้พวกเจ้าไปที่ที่หนึ่ง ที่ที่แม้แต่เผ่ามาร ก็ไม่กล้าที่จะย่างกรายเข้าไป
อย่าคิดมากเลย ข้าจะไปเอาเรือใหญ่จากพ่อบุญธรรม เรารีบออกเดินทางกัน ภารกิจนี้อาจจะฉุกละหุกสำหรับพวกเรา แต่ในเมื่อถูกไข่มุกอัศจรรย์เลือกแล้ว ก็คงหลีกหนีไม่พ้น ทำได้เพียงมุ่งหน้าไป
ข้าเข้าใจ เจ้าวางใจ ถึงข้าช่วยให้เผ่ามนุษย์พังงาดไม่ได้ แต่เพื่อวันหนึ่ง จะล้างแค้นให้ท่านพ่อท่านแม่ ข้าก็จะยืนหยัดต่อไป
เจ้าเกอ แม่อยากเห็นวันที่เจ้าได้แต่งงานจริง
ที่แท้ ก็ทำเป็นเข้มแข็ง
ๆฮะ พี่หลานเกอ พี่หลานเกอ เฮ้ยอย่าเศร้านะกินลูกกวาดนี่สิเมื่อก่อนตอนข้าเศร้าพอกินลูกกวาดแล้วก็หายเลยอ่ะอันนี้ฮะ
ตกไปแล้ว
เฮ้ยตกซะแล้วอ่ะ
อ๋อ อย่าร้องนะ อ่ะดูนี่ ข้ากินแล้ว อืมหวานจริงๆอืม
จริงเหรอฮะลูกกวาดที่ตกพื้นก็ยังหวานอยู่เหรอฮะ
ลูกกวาดที่ตกพื้น ก็ยังหวานอยู่นะ
ฮะ ฮะ
ไป ไปหาเหล่าสหายของเจ้ากัน พี่จะแสดงกลให้พวกเจ้าดู
ฮะจริงเหรอพี่หลานเกิดดีที่สุดเลย
แล้ว ถ้าเทียบกับพี่ฝ่าหวาล่ะเป็นยังไง
อืมพี่ดีน้อยกว่านิดหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไปได้ไงอ่ะข้าดีกว่าเขาหมื่นเท่าต่างหากอ่ะ
ดีทั้งสองคนเลย
ไม่รู้จักโต
นี่
คำพูดเด็กคำเดียว
เนาะ
กระตุ้นเลย
เอ้ยเอ้ย หนึ่งวันเท่ากับสามวัน
หนึ่งวันเท่ากับสามวัน
ถึงเราจะล่องเรือมาเดือนกว่าแล้ว แต่ในมิติไข่มุกอัศจรรย์เท่ากับเราบำเพ็ญไปสามเดือนกว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยดูท่าตบะของเราคงถึงระดับเก้าก่อนสามสิบแน่
ก็จะเร็วขึ้น
อ๋อ ที่แท้เจ้าไม่มั่นใจเลย
เจ้าแหละไม่มั่นใจ เฮ้ย เฮ้ย น่าจะใกล้ถึงแล้ว
น่าจะใกล้แล้วล่ะ เจ้ารู้ไหมว่า ทำไมผู้อาวุโสใหญ่ถึงให้เรามาหาศิลาแห่งชีวิตที่ทะเลมรกตแห่งชีวิต
อืม
ทะเลมรกตแห่งชีวิตยังได้ชื่อว่าเป็นสวรรค์ที่งดงาม
เป็นสวรรค์หรือเปล่าข้าไม่รู้นะแต่สวรรค์แห่งเนี้ยคงเข้าไปไม่ได้ง่ายๆอ่ะ เจ้าดูนั่น
หมอกนี้ คงเป็นดินแดนแห่งชีวิตที่ใช้ปกป้องที่นี่ ที่นี่มีภูตเผ่าพงไพรอาศัยอยู่ ถึงพวกเขาจะรักความสงบแต่หวงดินแดนอย่างมาก และไม่ชอบให้มีเรือผ่าน
ว้าว
ต้องระวัง โอ้
อะไรวะ เอ๊ะ
ว้าว
เอาพี่วิ่งหลบ
พี่หลบก่อน เออเออ
เผ่าพงไพร
อ๋อเป่าเหรอนักเป่า
เป็นใบไม้
อุ้ย
โอ้โห
นะเป็นตอน
ต้องบอกว่าเป็นตอนที่
สารข้อมูลแน่น
อ่าสารข้อมูลแน่นแต่ว่ามันจะมีตอนแรกที่เราได้เห็นข้อมูลเนาะของแบบว่า
ผู้โสใหญ่
บรรพบุรุษเออ
ก็ก็คือก่อนหน้านี้คือเหมือนเราฟังหลันเกิงกับฝ่าหวาเขาก็กลับมาที่บ้านบ้านบ้านเกิดเขาได้แหละแล้วไปก็ปรากฏว่าเห็นว่าทั้งเมืองมันแบบพังแล้วก็เลยไปหาผู้โสใหญ่ปรากฏผู้ใส่ผู้โสใหญ่ก็ยังอยู่เนาะก็ก็ต่อสู้กับไอ้คนนั้นเหมือนกัน
เหมือนแบบว่าไล่ไปได้
ก็ไล่ไปได้
แล้วพอจะไปเตือนก็คือไม่ทันแล้วพ่อแม่เขาก็แบบว่าจากไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาเลยเล่าเรื่องความลับที่แท้จริงให้ฟังเพราะว่าก่อนในสองคนนี้เหมือนเข้าไปในมิติเนาะไปเห็นว่าบรรพบุรุษของตัวเองอ่ะเหมือนทำการแบบสังเวยเลือด
ใช่
เพื่อเพื่อทำไอ้ไข่มุกอัศจรรย์ขึ้นมาก็เลยเป็นเหตุผลที่สองคนนี้จะต้องแบบมาแบบเชื่อมกันอ่ะ
แล้วเป็นบรรพบุรุษของสองคนนี้ด้วยนะของสองเผ่า
นี้
เออสองตระกูลเนี้ยเออ
ใช่เนาะผู้ผู้ส่วนใหญ่ก็เลยแบบว่าเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังก็เป็นเรื่องราวของไอ้
ไข่มุกเจ็ดเทวาด้วยอะไรอย่าง
อันไหนเล่าแบบสังเขปซิอย่างไร
ก็เอาเอาตามความเข้าใจก็คือแบบว่าไข่มุกไอ้เจ็ดเทวาเนี่ยมันก็จะสร้างขึ้นมาเนาะเพื่อแบบว่าเหมือนต่อกรกับฝั่งเผ่าปีศาจใช่ไหมกับพูด
ใช่ไหม
อะไรอย่างนี้แต่แบบว่ามันมีแผนการของฝั่งมนุษย์อยู่ก็คือมันจะมีคนหนึ่งที่ชื่อเทียนซิงใช่ไหมเขาเป็นแบบเหมือนคำทำนาย
ทำนายพยากรณ์อย่าง
feel ก็แบบว่ารู้คำทำนายมาเหมือนแบบว่า feel เหมือนมนุษย์อะเหมือนจะมีโอกาสที่จะต้องทำการบางอย่างก็คือไอ้ไข่มุก
เจ็ดเทวา
เออแต่ว่าจริงๆอะตอนแรกเขายังไม่ได้รู้ว่าคือทำไข่มุกเจ็ดเทวาเป็นแค่คำทำนายแต่ว่าใช้เวลาวันเดียวเหมือนเขาก็คิดแผนการเนี้ย ขึ้นมาได้ว่าต้องทำไข่มุกเจ็ดเทวาอะไรอย่างนี้แต่ว่าเหมือนคำทำนายแท้จริงอ่ะมันต้องใช้หัวใจฝั่ง
ขึ้นมา
ของ
ฝั่งนู้น
ของฝั่งปีศาจกับ
ปีศาจอืม
กับพูด
พูดทำเพื่อ
พูด
จอมปีศาจเนาะเออ
ที่จะแบบ เออมันจะแข็งแกร่งอะไรอย่างนี้แต่ว่าฝั่งมนุษย์ก็แบบว่าอุ๊ยมันก็แบบดูเป็นการยากอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบมีการแบบบิดเบือนคำทำนาย
อืม บีบคำทำนาย
อะไรอย่างนี้โดยการที่เทียนซิงเนี่ยก็เหมือนยอมเสียสละตัวเองเพื่อให้ฝั่งนู้นเหมือนเห็นตายใจว่าอุ๊ยคำทำนายเป็นจริงและฝั่งมนุษย์อ่อนแอ
เออ เอออ่อนแอ
อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือเป็นแผนการที่แบบว่าตัวเองก็คือเหมือนเขาเรียกว่าไงนะมันต้องใช้หัวใจฝั่งนู้นใช่ไหมแต่ว่ามันจะต้องถึงของมหากรียุคก่อน
อ่าฮะ
เออ
เหมือนฝั่งปีศาจอะถึงจะแบบเหมือนอ่อนแอลง
อ่อนแอลง
อะไร
อืม
ถูกอ่ะ
อย่างนี้เออ
ใช่แล้วก็เป็นข่าวมนุษย์ที่จะแบบว่าหลอม
ที่จะแบบว่าหลอมไอ
สตาวุธ
สัตวุธจาก
เออ
อ่า
ไข่มุกเจเทวาเออ
เออ
เออ
เพื่อใช้ในการต่อสู้กับเผ่าปีศาจอีกทีหนึ่ง
อะไรอย่างนี้ เออประมาณนั้นอะไรอย่างนี้แต่แต่ตอนเนี้ยคือฝั่งเหมือนพูดกับปีศาจก็จะเข้าใจว่าแบบว่าเหมือนแบบว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกฉันและการ
เออ อะไร
อืม
สร้างอะไรพวกนี้คือพวกฉันอะได้เปรียบอยู่เสมออะไรอย่างนี้แต่มนุษย์ก็คือแบบเหมือนแอปอยู่ว่าแบบว่าแผนการแท้จริงคือใช้หัวใจพวกเธอนะ
อ่า แอป ใช่
เมื่อมหากรียุคมาถึงอะพวกแกก็จะเริ่มอ่อนแอใช่ไหมคราวนี้มันก็จะเป็นแบบเหมือนตาโอโอกาสของพวกฉันละที่จะ
โอกาสของพวกฉันแล้ว
อืม
ทำไอ้ไข่มุกเจ็ดทวารเนี่ยขึ้นมาอะไรอย่างนี้เออ
แล้วก็ตามล่าพวกแกแต่ว่าตอนนี้ไอ้ฝั่งนั้นนะเข้าใจว่าโอ๊ยมหาอย่างนี้มหากิยุก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเพราะว่ามนุษย์มันอ่อนแอ
เออ เออ
ใช่
เออ
ทำอะไรเราไม่ได้แต่คือฝั่งมนุษย์เขาแอบอยู่
แอบอยู่
รอวันนั้นรอวันนั้นเออโอเคโอเค
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นเข้าใจประมาณนั้นเออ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 
อ่าถ้าถ้าอันนี้ถ้าอย่างนี้คือเข้าใจแล้ว
เพราะว่ารอคำทำนายอยู่เออ
เออแล้วก็เหมือนไปให้ทำคำอะไรเขาเรียกคำสัญญาหรืออะไรว่ามนุษย์เหมือนจะต้องเป็นส่วนหนึ่ง
เออ เหมือนทำดีลกันปะ
เมื่อเมื่อเมื่อหากกลียุคเกิดขึ้นใช่ป่ะก็เหมือน
เออ
อ่า
ให้มนุษย์เป็นส่วนหนึ่งในการแบบว่าคุ้มครองไข่มุกเจเทวาอะไรประมาณนั้น
คุ้มครองเออ
ก็เป็นแผน
เป็นแผนเป็นแผน
ใช่
อ๋ออันนี้ get แล้วโอเคเข้าใจแล้ว
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เพราะตอนแรกที่ฟังอยู่อะงงอยู่
เออมันมันต้องมันต้องฟังหลายรอบอยู่เออ
ใช่ใช่ใช่ค่อนข้างงง
แล้วค่อยตีความหมายอ่ะทีนี้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเออก็ทำให้ทั้งสองคนก็เข้าใจมากขึ้นแหละว่าอ๋อมันเป็นเพราะอะไรอย่างไร
เออเราแบกภาระที่หนักอึ้งนี้อยู่ด้วยนะอะไร
เออ
อืม
อย่างนี้
แสดงว่าไอ้ที่พี่หัวอะไรสักอย่างเนี่ยที่ที่เขามานัดเจอที่เขาบอกมีเวลาอีกไม่นานแล้วแสดงว่าเขารู้แล้วว่า
อ่า เออเออก็เรื่องของมหากรียุคด้วยแหละ
มันจะต้องถึงตอนไหนเออ
เออใช่
เออ
แสดงว่าสองคนนี้จะต้องแบบรีบและให้ถึงแบบว่าระดับสิบระดับเก้าหรือระดับสิบใช่ป่ะ
อืม
เก้าป่ะก่อน
เก้าก่อนอายุ
เออเก้าใช่ป่ะ
สามสิบก่อนอายุสามสิบ
สามสิบ
เออเนาะอะไรอย่างงี้แล้วก็โอเคเข้าใจแล้ว
เออ
อี พี นี้ก็เป็นข้อมูลแบบแน่นๆ
ประมาณนั้นเสร็จแล้วก็เออมันก็จะมีแบบภารกิจต่อไปแล้วด้วยเริ่มขึ้นอะไรอย่างนี้เออ
แต่ก็อืม อืม เออ ประมาณนั้นอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ก่อนนี้ก็หลังจากนั้นก็ได้กลับไปที่บ้านอย่างความหวังเนาะก็ไปเจอน้องน้องก็พูดประโยคนึงก็ทำให้แบบฟาวาเองก็เอ้ยทำให้หลานเกินเนาะก็แบบกระตุ้นเลยอย่างเช่นคำว่าแบบว่าไอ้ลูกอมแม้ว่ามันจะตกพื้นแล้ว
อืม
มันก็ยังหวาน
ก็จริง ใช่ก็เหมือนกับตัวเขาเองอะแม้ว่าตัวเขาจะแบบเจอเรื่องแบบระทม
ใช่
เออเรื่องทุกข์อะไรเงี้ยอ่า
ทุกทนเอออะไรเงี้ยมาแต่สุดท้ายก็ยังเป็นตัวเขาก็ยังมีความแบบความหวังอยู่
เออ ตัว
ใช่
อะประมาณ
เขาก็แบบยังมีสิ่งที่แบบว่าที่จะทำต่อไปได้อะไร
ต้องอืมต้องทำเออ
เออเนาะก็เลยเป็นการกระตุ้นเขาอีกทีหนึ่งอะไรอย่างงี้อ่ะก็เดี๋ยวเราดูต่อละกันว่าใน
อย่างนี้เออ
อี พี หน้าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับ Anime ดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ใน อี พี ที่ สิบหก นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากให้แท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ